สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กับบจ.ศุภาลัย Property Management เข้าซื้อหุ้น MK สี่จุดเจ็ดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ หนุนทั้งกลุ่มถือ ห้าจุดศูนย์สองเก้าสองเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัทมั่นคงเคหการจำกัดมหาชนหรือ MK โดยบริษัทศุภาลัย Property Management จำกัด ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น สี่จุดเจ็ดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น สี่จุดเจ็ดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาของกลุ่มคิดเป็น ห้าจุดศูนย์เก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการมาต่อกันที่ HTC ปรับเป้ารายได้ปี หกสาม เหลือ หกจุดหนึ่ง พันล้าน จากเดิมตั้งเป้า เจ็ดจุดพันล้านบาท หลังโดนกระทบโควิด สิบเก้า พลตรีพัชระรัตนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนหรือ HTC เปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัท โดยผลกระทบที่เกิดจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นการเริ่มปิดห้างสรรพสินค้าในโรงแรม ร้านอาหารก็เริ่มล็อกดาวน์ ส่งผลต่อความต้องการเครื่องดื่มทั้งโดยตรงคือ ยอดการสั่งซื้อของกลุ่มร้านค้าที่ปิดหายไป และผลกระทบทางอ้อมจากการกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ลดลง จากรายได้ที่ลดลงในช่วงล็อกดาวน์ ทำให้ปริมาณยอดขายประจำไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เท่ากับ สิบห้าจุดสี่ ล้านยูนิตเดส ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเท่ากับ สิบเจ็ด ล้านยูนิต หรือลดลงในอัตราร้อยละสิบเอ็ด โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มส่งผลกระทบกับความต้องการของผู้บริโภคในต้นเดือนมีนาคม ในกลุ่มตลาดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์หรือ Non-Alcohol Ready to Drink พบว่าสัดส่วนการตลาด เอ็น เอ อาร์ ที ดี ของบริษัทอยู่ในภาวะทรงตัวที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ขณะที่มูลค่าของตลาด เอ็น เอ อาร์ ที ดี ทั่วประเทศลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ จากการเปลี่ยนแปลงของความต้องการของผู้บริโภคไปสู่กลุ่มลูกค้าในกลุ่มเครื่องดื่มที่มีมากขึ้น ขณะที่เครื่องดื่มในกลุ่มน้ำอัดลมและน้ำผลไม้มีมูลค่าลดลง ทั้งนี้ผลกระทบดังกล่าวทำให้บริษัทได้ดำเนินการปรับเป้าหมายรายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปรับเป้าปริมาณขายลงมาที่ ห้าสิบสี่ ล้านยูนิตเคส จาก หกสิบเอ็ด ล้านยูนิตเคส ขณะที่เป้ารายได้ปรับเหลือ หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท จากเดิมตั้งเป้า เจ็ดพัน ล้านบาทและ SPCG ใส่เงินลงทุนครั้งที่ สองทับห้า จำนวน หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เยน ในโครงการโซลาร์ฟาร์ม สี่ร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ที่ญี่ปุ่น ดอกเตอร์วันดี กุลชรยาคงจุลเจริญ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SPCG จำกัดมหาชนหรือ SPCG เปิดเผยว่า โครงการโซลาร์ฟาร์ม อูคุจิมะเมกะโซลาร์โปรเจกต์ ขนาดกำลังการผลิต สี่ร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ ณ เกาะอูกุจิมะ เมืองนางาซากิ ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการลงทุนพัฒนาโครงการโซลาร์ฟาร์ม ซึ่งได้มีผู้ร่วมลงทุนก็ได้แก่เคียวเคราคอร์ปอเรชั่น เคียวเดนโกคอร์ปอเรชั่น เตียวโตเกียวเซนจูรี่คอร์ปอเรชั่น ฟูกุคุวะเอเล็กทริกคอมพานีลิมิเต็ด ซูโบยคอร์ปอเรชั่น และบริษัทถือหุ้นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าสอง เป็นจำนวนเงิน เก้า ล้านเยน ซึ่งบริษัทได้มีการชำระทุนครั้งที่ หนึ่งทับห้า เป็นจำนวนเงิน สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า หกแสนแปดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบห้า เยนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่าได้มีการชำระทุนครั้งที่ สองทับห้า จำนวนเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เยน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะชำระทุนครั้งที่ สามทับห้า จำนวนเงิน หกสิบสี่ล้านแปดแสนสองหมื่นแปดพัน เยน ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้กำหนดก่อสร้างโครงการดังกล่าวเป็นไปตามแผนที่วางไว้และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวกันเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ